อันน้องแววผ่าตัดลูกบ่ เห็นมาตั้งแต่สเปนนี่เปลี่ยนฟัน ก็ขอให้เทื่อนี้มันเป็นเทื่อสุดท้ายสำหรับน้อง เออ ถ้าว่าเป็นเป็นไปได้ก็อยากให้เป็นเทื่อสุดท้ายเลยเนาะที่ว่าเป็นเหตุการณ์แบบนี้บ่อยากให้มีอีกทุกคน สบายดีสบายดีพี่น้อง น้องสายแววทักทายสบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อทั้งพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะ มื้อนี้เราก็สิมาอัปเดตอาการหลังจากที่ว่าเราไปขึ้นเขียงมาทุกคน ก่อนหน้านี้ก็ได้โพสต์คลิปลงไปเนาะว่าเออขอกำลังใจแหน่น้องต้องได้ขึ้นเขียงแล้ว ก็ขอมกขอบใจได้หลายเด้อทุกคนที่ว่าส่งกำลังใจให้เนาะแล้วก็มีคนทักมาถามน้องว่าเป็นแนวใดสบายดีบ่โอเคขึ้นแล้วบ่ก็ขอมกขอบใจได้หลายเด้อทุกคน อันเฮาก็ออกจากโรงหมอโดนแล้วเนาะแต่ว่าเฮาก็ต้องได้ไปหาหมอตามที่เพิ่นนัดอีก เพราะว่ายังบ่ทันได้ดีขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตอนนี้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละทุกคน คิดว่าอยากเซาไวๆเนาะโอ้ย ยามมันเป็นมันละเป็นง่ายแท้ใดแต่ว่าตอนเช้านี่คือมาโดนแต่ทุกคนสามสิผ่านไปแต่ละมื้อเนาะตอนนี้ซ้ำกับพิการไปครึ่งหนึ่ง <laughs> เพราะว่าเฮ็ดหยังบ่ได้เต็มที่เนาะยังใช้คนอื่นอยู่ใช้น้องใช้แม่นี่แหละทุกคนตอนนี้ ซ้ำว่า พิการครึ่งหนึ่งเออก็ยังดีที่ว่ามันบ่ได้เป็นรุนแรงเนาะแต่ว่ามันก็บ่ได้มีความสุขทุกคนสำหรับไผที่ว่าทักเข้ามาถามน้องว่าเออเป็นแนวใด ก็สิน้องก็สิได้ตอบไปแล้วเนาะแต่ว่าในคอมเมนต์บางคอมเมนต์น้องก็คือสิยังบ่ทันได้บอกว่าน้องเป็นหยัง ก็คือน้องหั้นเป็นแบบชีสเด้อทุกคนเด้อ มันเป็นเกี่ยวกับมดลูกเนาะผู้หญิงนี่คือมาหลายแหละทุกคน คือมาหลายอันหลายแนวแท้มันจะมีคำนำหน้ามันอยู่เนาะแต่น้องจื่อว่าทางหลังนะมันเป็นชีสเราต้องได้ผ่าออก บัดนี้ หลายคนก็ ถามเนาะ น้องก็คิดว่าสิเฮ็ดคลิปตอบแต่ ตอนนั้นแล้วแต่ว่าเราอยากพักผ่อนเนาะทุกคน แล้วบัดนี้เนาะน้องก็ไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งที่เพิ่นถามเข้ามาประมาณว่าอันน้องแววผ่าตัดลูกบ่เห็นมาตั้งแต่สเปนนี่เปลี่ยนไปโอ้คำถามนี้ถ้าเป็นคนที่ว่าติดตามน้องตลอดก็คือสิรู้เนาะว่าน้องก็ เป็นตามสถานการณ์หั้นนะบางเทื่อเราก็เว้าแบบจั่งหนึ่งในสถานการณ์หนึ่งๆขึ้นว่า ขึ้นกับว่าเราอยู่กับไผเฮ็ดหยังแบบใดทุกคนแต่ละคลิปมันก็ ทุกอย่างมันก็คือโตเราเองบ่ว่าสิเป็น เราเฮ็ดผิดหรือว่าเฮ็ดถูกมันก็ยังเป็นโตเราอยู่เนาะแล้วก็เราบ่สามารถเอาลูกออกได้เพราะว่าเราบ่ได้มีลูกทุกคนแล้วก็เราก็บ่ได้มีผัวเนาะเออ อยากให้ให้เกียรติแหน่น้อยหนึ่งเนาะ ตอนนี้น้องก็อยู่ในระหว่างการพักฟื้นร่างกาย ถ้าว่าบ่ได้เป็นแบบนี้นี่คือสิได้เห็นอยู่ไทยแล้วทุกคน เพราะว่านัดกันกับเอื้อยอ้ายว่าสิไปภูเขาเนาะ บอก บอกว่าประมาณวันที่สิบสี่นี่แหละสิขึ้นไปหาเพิ่น วางแผนกันแล้วเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไปโรงหมอวันที่สิบสองแล้วเป็น มันแบบบุญเฮายังบ่ทันฮอดบ่ทุกคน เว้าว่าสิไปก็เป็นกะทันหันเนาะ เป็นบ่ทันได้พอสี่ห้ามื้อซ้ำนะ เป็นประมาณสามมื้อแล้วก็ได้ไปหาหมอ ก็ว่าได้นอนโรงหมอ มื้อที่ว่าได้ไปหั้นบ่ได้เตรียมหยังไปเลยเนาะ เพราะว่าคิดว่าไปกวดแล้วก็มา แต่ว่าไปกวดแล้วอาการเฮามันต้องได้นอน แล้วก็ได้ผ่าตัดอิหยังแหน่ เพิ่นว่ากะทันหันแฮงมื้อนั้น อิหยังก็บ่ได้เกียมไป เสื่อ หมอน ผ้าปูอิสังก็ต้องได้ไปซื้อใหม่เบิด everything ไปซื้อใหม่ทุกอย่างทุกคน เพราะว่าเฮาบ่ได้เกียมหยังไปเนาะ บ่ได้ฮู้ บ่ได้อิหยังว่าต้องได้นอนโรงหมอ คือบัดนี้ก็น่าจะดีขึ้นแฮงแหละทุกคน จั่งสิได้ไปเนาะ คันยังแบบนี้น่าจะบ่ได้ไปไส แต่ย่างอยู่เรือนนี่มันก็ยังลำบากแล้วเนาะ คันย้อนว่าสิได้ไปเขา เขาที่ว่าเฮาไปนี่ เฮาสิไปเนาะทุกคน แม่นภูเขาคิชฌกูฏนี่แหละ อ้ายเอื้อยเพิ่นว่าเพิ่นไปทุกปี แล้วก็อยากชวนน้องไปนำ แต่ว่าบุญเฮายังบ่ทันฮอดบ่ <laughs> จั่งบ่ได้ไปเนาะ กะให้ทุกคนแนะนำแหน่ว่าน้องหั้นต้องได้เกียมหยังไปแหน่ เพราะว่าน้องบ่เคยไปจักเทื่อ ยินตั้งแต่อ้ายเพิ่นบอกว่ามันต้องได้ย่างเนาะ ไผเคยไปก็แนะนำแหน่เด้อว่าต้องเกียมหยังไปแหน่ทุกคน แชตมาก็ได้หรือว่าคอมเมนต์ไว้ก็ได้เนาะ น้องหั้นอ่านทุกเม้นตอบทุกเม้น แต่ว่าเม้นที่ว่า toxic toxic แหน่ก็บางเทื่อเฮาบ่อยากคิดทุกคน มันก็ขึ้นมาในสมอง แต่ว่าน้องก็สิพยายามตัดเนาะ อันใดที่ว่ามันบ่ดีต่อสุขภาพจิตสุขภาพกายก็สิพยายามตัดออกนี่แหละทุกคน กะจั่งใดก็ขอบอกขอบใจทุกคนหลายๆเด้อ ที่ว่ายังฮักยังแพงยังเป็นห่วงเนาะ น้องก็โอ้ยดีใจหั้นแหละทุกคน เพราะว่าการที่ว่าคนที่ว่าบ่รู้จักเฮาและเขาเบิ่งเฮา เขายังเป็นห่วงเฮานี่มันก็ใจฟูอยู่ได้ทุกคน ยังมีคนฮักมีคนแพงเนาะ จั่งใดก็น้องก็ยังขอฝากเนื้อฝากตัวต่อไปเด้อทุกคน เพราะว่าเฮาก็ยังสิสืบต่อเฮ็ดคลิปต่อไปอยู่เนาะทุกคน ยังบ่ทันได้ล้มเลิกอิหยัง ต่างแต่ว่าร่างกายเฮายังบ่ทันได้พร้อม ก็เลยยังบ่ทันได้ไปไส ยังบ่ทันได้ไปลุยอิสัง คลิปอัน ມີຄອມເມັນບອກວ່າໃຫ້ຣີວິວບ້ານນີ້ ຍັງຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຮັດຢູ່ ຍັງຕິດໄວ້ຢູ່ທຸกคน แล้วก็อยากถามว่าให้น้องรีวิวบ้านที่ว่าเป็นหมู่บ้านบ่หรือว่าบ้านเรือนของน้องเนาะ อันนี้น้องก็ยังบ่ทันได้เข้าใจชัดเจน ฝากคอมเมนต์อีกเทื่อเด้อว่ารีวิวหมู่บ้านหรือว่ารีวิวบ้านเรือนเนาะ บ้านเรือนที่น้องอยู่นี่แหละ เออ ก็ขอบอกขอบใจทุกคนหลายๆเนาะ ฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องต่อไปเด้อ แล้วก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองนำแน่เนาะ ขอให้ทุกคนที่เข้าเบิ่งคลิปนี้มีสุขภาพที่ดีเนาะ รักษาสุขภาพนำกันทุกคน อย่าเจ็บอย่าเป็น ก็ขอให้เทื่อนี้มันเป็นเทื่อสุดท้ายสำหรับน้อง เออ ถ้าว่าเป็นเป็นไปได้ก็อยากให้เป็นเทื่อสุดท้ายเลยเนาะที่ว่าเป็นเหตุการณ์แบบนี้ บ่อยากให้มีอีกทุกคน แล้วก็บ่อยากให้ทุกคนเป็นแบบนี้เนาะ ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพเข้มแข็ง แล้วก็โตน้องเองเนาะ ขอให้ดีขึ้นไวๆเด้อ แล้วก็สิได้ไปย่างแถวไทยแล้วทุกคน อยากไปถ่ายคลิป โอ้ย บ่อนที่ว่าอยากไปมันคือสิได้ไปแล้วเนาะ ถ้าว่าสุขภาพดีแล้วก็ทุกอย่างพร้อม เงินพร้อม สุขภาพพร้อมทุกคน คือสิได้ไปตามใจแหละ ก็ท้ายสุดก็ขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะที่ว่ายังติดตาม แล้วก็ฝากติดตามต่อไปเนาะทุกคนเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดี